สวัสดีครับ พบกับลุงเสกอีกแล้วนะครับ ลุงเสกจะพาไปติดตั้ง คีย์บอร์ดภาษาไทยบนMi TV Stick หรือ Google Chrome หรือกล่อง Android TV หรือว่า TV Android ของเราเนาะแต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างเป็น Mi TV Stick กันแล้วกันเนาะนี่นะครับ สมมุติว่าเราได้ Mi TV Stick มาเนี่ยนะครับ ปุ่มคีย์บอร์ดอย่างเงี้ยนะครับ บางท่านอาจจะแบบว่าเอ๊ะทำไมมัน มีแต่ภาษาอังกฤษไม่มีภาษาไทยนะครับ นี่นะครับ มันจะมีอันเนี้ยที่มันปุ่มคีย์บอร์ดที่มันติดมากับตัวเครื่องเนาะนะครับ แต่ว่าปกติแล้วบางท่านเนี่ยอาจจะไปหาไอ้ปุ่มคีย์บอร์ดแบบเนี้ยนะครับ ใน Play Store ปรากฏว่าใน Play Store ทีวี Android กล่อง Android มันไม่มีแล้วนะ หรือว่าไฟล์ APK ก็ไม่มีแล้วนะครับ เพื่อนๆ อันนี้ผมคิดไปเองว่าเขาอาจจะถอนการติดตั้งแอปพวกนี้ออกจากPlay Store หรือเปล่าเนาะอาจจะมีพวกไวรัสเข้ามาเนาะหรือว่าในไฟล์ APK พอเราติดตั้งแล้ว ปรากฏว่ามันใช้งานไม่ได้อะทีนี้พูดถึงว่าปุ่มคีย์บอร์ดที่มันติดมากับตัวเครื่องไม่สามารถพิมพ์ไทยได้นะครับนี่นะครับใช้รีโมทเราเนี่ยเลื่อนลงมาตรงเนี้ยอันนี้Mi TV Stick นะครับ ลองดูนะนี่นะครับพิมพ์ไทยได้แต่ว่าถ้าใครมีเมาส์บลูทูธมันจะไม่ support กันกับเมาส์บลูทูธนะ นี่นะครับ อย่างเช่นผมใช้เมาส์ชี้ไปตรงที่พอพานเนี่ยนะครับอ่ะไม่ได้กอไก่ก็กดคลิกแล้วปรากฏว่าไม่ได้นะครับอ่ะทำยังไงบางท่านอาจจะแบบเราไม่มีเมาส์บลูทูธเราไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสหรือบางท่านอาจมีเมาส์บลูทูธแต่ว่าเราอยากจะไป search หาในพวกเว็บไซต์นู่นนี่นั่นเพราะว่าสะดวกสบายกว่าอ่ะทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆเลยเนาะอันเนี้ยลุงเสกจะไปให้เราไปที่แอปPlay Store นะครับเนาะ Google Store หรือว่า Play Store ของเรานะครับอ่ะ แต่ว่าไอแอปตัวเนี้ยมันไม่มีแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูเนาะแอปตัวนี้มันไม่มีแล้วนะครับเนี่ยแอปตัวเนี้ย ทีวีไทยคีย์บอร์ดตัวนี้ไม่มีแล้วนะครับมันไม่มีแล้วเนาะทีนี้เราก็ต้องใช้แอปตัวอื่นแทนนะครับอ่ะแอปตัวไหนเออนะครับเดี๋ยวเราก็ไปค้นหากันเนาะ นะครับแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เราก็ค้นหาแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลยเนาะอันนี้เดี๋ยวให้เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าไอแอปตัวนี้มันจะ support ทั้งรีโมททั้งเมาส์นะครับ เราก็พิมพ์คำว่าคีย์บอร์ดไปเนาะนะครับ รอสักครู่นะ ครับ ผมก็พิมพ์ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่เนาะ นะครับเนี่ย นี่นะครับตัวนี้แป๊บหนึ่งนะ เราเจอแล้วนะครับ ตรงนี้นี่นะครับ แอปตัวนี้เลยนะครับเนี่ยนะครับ พิมพ์ตามนี้เลยนะKeyboard of Android TV อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ เนาะถ้าลุงเสกอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับให้เราติดตั้งไปเลยนะครับ ติดตั้งไปเลยเนาะ นะครับ ติดตั้ง รอสักครู่เนาะ แต่ว่าไอแอปตัวเนี้ยนะครับมันไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าแอปตัวเนี้ยมันไม่มีแล้วนะเพื่อนๆไม่มีนะไม่ว่าจะใน Google Play Store หรือว่า ในแอป APK ก็ไม่มีแล้วนะครับในเว็บไซต์ APK ก็ไม่มีแล้วนะครับอันนี้พอเราได้เราก็กดออกก่อนนะครับเรากดออกอย่าเพิ่งเปิดนะครับเรากดออกก่อนเนาะ ให้เรามาที่รูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับรูปฟันเฟืองตรงนี้นะครับรูปฟันเฟืองตรงนี้เนาะเนี่ย ตรงรอยเมาส์ชี้นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ทีนี้มาที่ตรงนี้นะครับกำหนด อุปกรณ์นะครับค่ากำหนดอุปกรณ์เนาะ นี่นะครับนี่ พอเราเข้ามาปุ๊บเราจะเห็นตรงนี้ให้เรามาหาคำว่าแป้นพิมพ์นะครับคลิกเข้าไปเนาะ ทีนี้ เราก็มาตรงนี้นะครับจัดการแป้นพิมพ์นะครับโอเคเราคลิกเข้าไปเนาะทีนี้ก็ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับเปิดนะครับอันดับแรกเปิดก่อนเนาะ นี่ก็ให้เราอ่านเนาะ คลิกเข้าไปนะครับกดตกลงนะครับ แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ พอกดตกลงเสร็จปุ๊บ ให้เรากดออกก่อนนะครับ พอกดออกปุ๊บให้เรามาตรงนี้นะครับ แป้นพิมพ์ในปัจจุบันเนี่ยนะครับ นี่นะครับให้เรามาเลือกตัวแรกตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้เลยโอเค เลือกเสร็จแล้วนะครับทีนี้เราออกไปเลยเนาะ ออกไปเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาที่Play Store มันเก่าเนาะนะครับมาที่ Play Store มันเก่านะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับเห็นไหมครับ ปรากฏว่าณตอนนี้เมาส์ก็ใช้งานได้เนาะเห็นไหมเห็นไหมนี่หรือว่าจะเป็นรีโมทนะรีโมทเห็นไหมให้ดูลูกศรเมาส์ยังอยู่ปกติเนาะผมกดรีโมทไปทางเลข1เลข2เลข3เลข4ทีนี้ผมเอาเมาส์บลูทูธชี้ไปที่เลข5เลข6เลข7ทีนี้ให้เรามาตรงเนี้ยนะครับเนี่ยเป็นรูปโลกตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป นะครับเราก็เลื่อนลงมาใช้ รีโมทนะครับ รีโมทเรานะครับเห็นไหมครับ รีโมทเรา เลื่อนลงมาเรื่อยๆเนาะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆมาหาคำว่าไทยนะครับนี่นะครับคำว่าไทย นะครับเราก็กดไอ้ปุ่มตรงกลางโอเคท่านี้ก็จบแล้วเราก็กดลูกศรออกนะครับ เราก็คลิกเข้าไปดูอีกทีหนึ่งเห็นไหมครับปรากฏว่าภาษาไทยก็มาเนาะเท่านี้เองนะครับเพื่อนๆลองเอาไปใช้งานดูนะครับ แอป YouTube ที่ติดมากับเครื่องไม่สามารถพิมพ์ภาษาไทยได้นะครับมันจะใช้กับพวกเว็บไซต์ APK Google Chrome หรือYouTube APK เนาะนะครับประมาณนี้นะหรือพวกเกี่ยวกับไฟล์ APK นะครับแต่ว่าแอป YouTube ที่มันติดมากับตัวเครื่องโดยตรงเนี่ยมันไม่สามารถใช้งานได้เนาะนะครับมันไม่สามารถพิมพ์ไทยได้นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนนะเพื่อนๆไม่ใช่ว่า พอเราโหลดภาษาไทยมาแล้วทำไมมันใช้งานกับ ภาษาไทยกับ YouTube ไม่ได้อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนเพราะว่า YouTube มันมีระบบไอเนี้ยให้เรากดไอรูป ค้นหาด้วยเสียงที่รีโมทเนี่ยนะครับก็พูดภาษาไทยเขาก็ขึ้นมาได้เลยเนาะนะครับ เดี๋ยวลุงเสกจะลองคลิกไปที่ค้นหานะครับ เนี่ยนะครับมันจะไม่สามารถใช้ภาษาไทยได้เพียงแต่ว่าให้เราเนี่ยใช้ไอ้รีโมทเนี่ยนะครับที่สั่งงานด้วยเสียงนะครับพูดภาษาไทยเนาะเดี๋ยวลุงเสกจะพูดภาษาไทยที่รีโมทนะ ลุงเสกชนบท เห็นไหมขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ที่ลุงเสกกดปุ่มไอ้ที่รีโมทแช่ไว้มันก็อันนี้เนาะแต่ว่าเราสามารถกดที่ปุ่มค้นหาด้วยเสียงที่รีโมทเราก็พูดภาษาไทยได้เลยนะครับไม่ต้องพิมพ์ไทยเนาะที่ YouTube ที่ติดมากับตัวเครื่องยกเว้นที่มันมากับไฟล์ APK นะครับนี่นะครับที่มันมากับไฟล์ APK เนาะเดี๋ยวลุงเสกให้ดูนะครับ เนี่ย ถ้าพวกนี้มากับ APK นะครับมันจะพิมพ์ไทยได้หมดเลยเนาะยกเว้น YouTube ที่ติดมากับตัวเครื่องนะครับถ้าคลิปนี้ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงเสกด้วยนะ